สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะมารู้จักนะคะ แล้วก็ข้อมูลดีๆนะคะ เคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเพาะฟักไข่กบนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังนะคะ ทันทีที่ไข่กบนะคะ ถูกปล่อยออกจากตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ผสมกับอสุจินะคะ เมื่อถูกน้ำ ส่วนที่เหนียวนะคะ จะพองตัวนะคะ กลายเป็นวุ้นห่อหุ้มไข่ไว้ ทำให้ไข่ดูมีขนาดที่โตขึ้น มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 4-9 มิลลิเมตร ไข่ที่ถูกปล่อยออกมาจะลอยเป็นกลุ่มกระจายอยู่ตามผิวน้ำ บางกลุ่มที่มีขนาดใหญ่ก็จะมีน้ำหนักมาก มักจมลงสู่ก้นบ่อนะคะ ทำให้เกิดความยากลำบากในการแลกเปลี่ยนก๊าซ เนื่องจากไข่มีวุ้นปกคลุมหนาและเป็นกลุ่มใหญ่เกินไป อันเป็นสาเหตุทำให้ไข่เสียยิ่งขึ้น ดังนั้นภายหลังจากที่ได้จับกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกจากบ่อแล้วนะคะ ก็ให้เพิ่มระดับน้ำให้สูงขึ้นอีกสักเล็กน้อย กรณีที่มีไข่กบภายในบ่อเป็นจำนวนมาก เราก็แบ่งออกไปใส่บ่ออื่นบ้างนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะนำไข่ไปใส่นี่ก็ทำความสะอาดบ่อก่อนนะคะ โดยใช้ด่างทับทิมนะคะ ในการทำความสะอาดแช่ไว้สัก 20 นาทีนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อต่างๆนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างบ่อออกให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไข่ลงไปใส่นะคะ แล้วก็เติมน้ำไว้นะคะ แล้วก็เอาไข่ลงไปนะคะ แล้วก็ไข่ก็จะเพาะฟักนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็อุณหภูมิของน้ำนะคะ ก็ประมาณ 21 ถึง 24 องศาเซลเซียส ไข่กบที่ได้รับนะคะ การผสมกับน้ำอสุจิจะฟักตัวออกเป็นลูกอ๊อดภายใน 1 วัน สำหรับกบนา ในระยะแรก ไข่ที่มีรูปร่างเป็นรูปวงรีจะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนสามารถมองเห็นเป็นลูกอ๊อดได้อย่างชัดเจน ระยะแรกจะมีความยาวประมาณ 3-5 มิลลิเมตร และมักฟักตัวอยู่กับที่ ต่อมาจะเริ่มว่ายน้ำปราดเปรียวขึ้น เริ่มกินอาหาร และมีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นตามลำดับ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะสำหรับการเพาะฟักไข่กบนะคะ ที่ลูกอ๊อดฟาร์มกบนำมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ ท่านจะได้รับประโยชน์นะคะ จากคลิปนี้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนำไปปรับใช้นะคะ ในการเลี้ยงกบนะคะ เกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่มีข้อสงสัยนะคะ เกี่ยวกับการเพาะฟักไข่กบนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ หรือท่านไหนอยากติชมนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ ของเรายินดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะคะ ของลูกอ๊อดฟาร์มกบเนาะนะคะ ต่อไปนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ลูกอ๊อดนำมาฝากต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ